สำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะมุกก็ขอให้แฟนๆทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีอยากทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้ยูเรนัสคลินิกนะคะ ปีนี้ครบ 3 ปีแล้วกับ 20 สาขาก็ขอให้ยูเรนัสมีสาขาเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกที่เราไปงานคู่ตรงเดอะมอลล์ท่าพระตอนนั้น 17 สาขา
ใช่ค่ะ
แต่ณปัจจุบันนี้ 20 สาขาแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีว่า
ใช่ค่ะ
ยูเรนัสคลินิกของเรานะครับผม มีความไว้ใจความเชื่อใจจากลูกค้าทุกท่านนะครับผมส่วนเข้มนะครับผมก็ ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้
เชื้อจีนเชื้อจีน
อังเปาตู่ตัวไก ครับผมก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีรอยยิ้มในทุกๆวัน แล้วก็มีมิตรภาพที่ดี มีคนรัก แล้วก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณเข้มหัสวีร์และก็คุณมุกดา
ทั้งสองท่านนะคะขอเสียง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ